Matichon Podcast.
Matichon Podcast ภาพเก่าเล่าตำนาน บรรพบุรุษชาวเขมรในพระนคร โดยพลเอกนิพัทธ์ ทองเล็ก ชาวเขมรอพยพมาเอง ถูกกวาดต้อนมาอยู่ในสยามมหาศาล ย้อนอดีตไปราว 400 ปี ราชสำนักเขมร รบราฆ่าฟัน ชิงอำนาจกันเองเสมอมา เพื่อทะยานขึ้นสู่ราชบัลลังก์ ฝ่ายแพ้ก็หนีมาพึ่งพาราชสำนักสยาม เจ้านายเขมรพากันมาอยู่อาศัยในสมัยอยุธยาและชายขอบกรุงเทพหลายระลอก รวมถึงที่สยามตั้งใจไปกวาดต้อนมา ช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ กษัตริย์สยามโปรดให้พวกเขมรไปตั้งบ้านเรือนอยู่ชายขอบพระนครไกลโพ้น มาจนถึงปัจจุบันถือได้ว่าชุมชนชาวเขมรตั้งอยู่ใจกลางเมืองกทมนี่เองนะครับ รัชทายาทเขมรที่ต้องการขึ้นเป็นกษัตริย์จะมีที่พึ่งสองฝ่าย คือสยามและยวน ฝ่ายหนึ่งขอความช่วยเหลือจากสยาม และอีกฝ่ายหนึ่งจะขอความช่วยเหลือจากยวน เหตุการณ์ลักษณะนี้เคยเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระสมัยอยุธยาโน่น ยวนตระหนักดีว่าจะต้องเอาสมาชิกราชวงศ์ของเขมรมาเป็นพวกให้มากที่สุด และยวนจะต้องเป็นฝ่ายแต่งตั้งกษัตริย์เขมรให้ได้ เพื่อประชาชนชาวเขมรทั้งหลายมาอ่อนน้อมต่อยวนตามกษัตริย์เขมร ราชสำนักสยามในอดีตก็มีนโยบายแข่งอำนาจกับยวน อุ้มชูดูแลรัชทายาทเขมรแบบยกกันมาเป็นครอบครัว เขมรยุ่งเหยิงเสมอ หอบลูกจูงหลานเข้ามาในสยามเรื่อยมา ต่อเนื่องมาจนถึงรัชสมัยในหลวงรัชกาลที่ 1 ที่ทรงขึ้นครองราชย์เมื่อปีพ.ศ. 2325 สมเด็จพระเจ้าตากสินนี่แหละที่ทรงฟื้นฟูอำนาจของสยามในเขมร ย้อนไปในตอนปลายสมัยกรุงศรีอยุธยา เขมรยังเป็นรัฐบรรณาการของอยุธยา แต่เมื่อกรุงศรีอยุธยาเสียแก่พม่าครั้งที่สอง พ.ศ. 2310 แล้ว เขมรก็ตีตัวออกห่างไปสวามิภักดิ์กับยวน วันศุกร์ที่ 6 พฤศจิกายน พ.ศ. 2310 สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงกอบกู้เอกราช ทรงนำทัพขับไล่กองทัพพม่าออกไปจากอยุธยา โดยใช้เวลาเพียง 7 เดือน หลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง ทรงตั้งกรุงธนบุรีเป็นเมืองเอก พระราชภารกิจหลักคือการฟื้นฟูพระบรมเดชานุภาพของกษัตริย์ ปราบปรามกลุ่มต่างๆที่ตั้งตัวเป็นกองทัพอิสระ รวมถึงประเทศราช ในปีพ.ศ. 2312 สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงมีพระราชสารไปถึงสมเด็จพระนารายณ์ราชาธิบดี กษัตริย์เขมร เตือนให้ส่งต้นไม้เงินต้นไม้ทอง เหมือนเมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี แต่กษัตริย์เขมรไม่ทรงยอมรับอำนาจของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ดังปรากฏพระราชดำริของพระองค์ในราชพงศาวดารว่า พ.ศ. 2314 ครั้นสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเสด็จกลับลงมาจากเชียงใหม่ ทรงขัดเคืองเขมร จึงโปรดให้จัดทัพทั้งทัพบกและทัพเรือ ให้เจ้าพระยาจักรีเป็นแม่ทัพยกกำลัง 10,000 ไปทางปราจีนบุรี พร้อมนำนักองค์โนน พระอนุชาของกษัตริย์เขมรที่หนีเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารอยู่ที่กรุงธนบุรีไปในกองทัพ เพื่อจะได้เกลี้ยกล่อมพวกเขมรด้วย ให้กองทัพบกโจมตีหัวเมืองรายทางเรื่อยไป กองทัพจากกรุงธนบุรีสามารถยึดเมืองบันทายเพชรได้ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีจึงโปรดเกล้าให้นักองค์โนนเป็นกษัตริย์ครองเขมร ทรงพระนามว่าพระรามราชาธิราชหรือพระรามาธิบดี พระนารายณ์ราชาธิบดีที่ปกครองเขมรอยู่ เสด็จหนีไปพึ่งยวน แต่ขณะนั้นการเมืองภายในยวนไม่มั่นคงพอที่จะช่วยพระองค์ได้ มีดีลเฉพาะกิจเจรจาปองดองกันได้ พระนารายณ์ราชาธิบดีจึงยอมลดพระองค์เป็นมหาอุปโยราช ยอมให้พระอนุชาเป็นกษัตริย์ตามความประสงค์ของพระเจ้ากรุงธนบุรี ถือได้ว่าพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงแผ่พระราชอำนาจเหนือแผ่นดินเขมร เสมือนเมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ต่อมาพระมหาอุปราชถูกลอบปลงพระชน พระมหาอุปโยราชก็สิ้นพระชนด้วยพระโรคปัจจุบัน บรรดาขุนนางคิดว่าเป็นแผนของสมเด็จพระรามราชา จึงจับสมเด็จพระรามราชาถ่วงน้ำเสีย กรุงกัมพูชาจึงเหลือเพียงนักองค์เอง พระโอรสของนักองค์ตน ซึ่งมีพระชนเพียง4ชันษา ปกครองโดยฟ้าทละหะมูว่าการแทน ซึ่งฟ้าทละหะมูหันไปฝักใฝ่ยวน ไม่ยอมอ่อนน้อมต่อกรุงธนบุรี สมเด็จพระเจ้าตากสิน จึงโปรดให้สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ต่อมาปราบดาภิเษกขึ้นเป็นในหลวงรัชกาลที่1 และเจ้าพระยาสุรสียกทัพไปปราบปราม และมีพระบรมราชโองการให้อภิเษกสมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนอินทรพิทักษ์ พระราชโอรสพระองค์ใหญ่ขึ้นครองกรุงกัมพูชา ฝ่ายฟ้าทละหะมูก็ไปขอกำลังจากยวนมาช่วยทัพกรุงธนตีเมืองรายทางได้ จนถึงเมืองบันทายเพชร ซึ่งเป็นเมืองหลวง ส่วนทัพยวนตั้งคุมเชิงอยู่ที่เมืองพนมเปญ เกิดเหตุกบฏในกรุงธนบุรี สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ต้องยกทัพกลับกรุงธนบุรีด้วยพระยาสันกับพวกก่อกบฏชิงราชสมบัติจากพระเจ้ากรุงธนบุรีโดยขอให้พระองค์สละราชสมบัติแล้วให้ไปทรงผนวดที่วัดแจ้งหรือวัดอรุณราชวรารามคุมพระองค์ไว้ที่พระอุโบสถหลังเก่า จากนั้นพระยาสันก็ประกาศตนเป็นพระเจ้าแผ่นดิน เกิดการแบ่งฝ่ายของขุนนางสยามในราชสำนักระหว่างพวกที่ยังจงรักภักดีต่อพระเจ้ากรุงธนบุรีและพวกพระยาสัน ไหนๆเมื่อเข้าไปถึงดินแดนเขมรและต้องถอนกำลังกลับกรุงเทพกองทัพของสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกตัดสินใจกวาดต้อนเชลยศึกนับหมื่นคนถูกบังคับให้เดินเท้าเข้ามาในกรุงเทพเหตุเพราะเวลานั้นกรุงเทพต้องการกำลังคนในการก่อสร้างคูเมืองรวมถึงสิ่งปลูกสร้างในพระนคร มีบันทึกว่าชาวเขมรกลุ่มนี้ถูกสั่งให้ไปตั้งที่พักอาศัยเป็นหมู่บ้าน บริเวณฝั่งตะวันออกของคูเมืองต่อเนื่องไปจนถึงวัดจางวางดิษฐ์ วัดดิสานุการามบริเวณถนนวรจักรใกล้โรงพยาบาลกลางในปัจจุบัน ในเวลาต่อมาในหลวงรัชกาลที่ 3 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ชาวเขมรเหล่านั้นมาตั้งบ้านเรือนอาศัยรวมกันอยู่บริเวณที่เรียกว่าเกาะเขมร ชาวเขมรเหล่านี้มีฝีมือการทำบาตรพระติดตัวมาด้วยจึงได้ประกอบอาชีพทำบาตรพระจนกลายเป็นบริเวณที่เรียกว่าชุมชนบ้านบาตรเป็นข้อสันนิษฐานว่า ชาวเขมรกลุ่มนี้น่าจะเป็นต้นกำเนิดของชุมชนบ้านบาตรบริเวณสี่แยกเมนปูนถนนบำรุงเมืองกทม.ที่มีช่างฝีมือในการทำบาตรพระมาอย่างยาวนาน ซึ่งในอดีตผลิตภัณฑ์บาตรพระจากชุมชนนี้ถูกส่งไปจำหน่ายที่ตลาดเสาชิงช้าและสำเพ็ง ต่อมาก็มีการผสมผสานวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของคนไทยและคนเขมรเข้าด้วยกัน เมื่อสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ยกทัพกลับถึงกรุงธนบุรีเมื่อวันเสาร์เดือน 5 แรม 9 ค่ำจัตวาศกจุลศักราช 1444 ตรงกับวันที่ 6 เมษายน พ.ศ. 2325 พระยาสันเกิดความเกรงกลัวยอมแพ้ บรรดาขุนนางชั้นผู้ใหญ่ในวังจึงเชิญสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกปราบดาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ทรงพระนามจารึก ในพระสุพรรณบัตรว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกในหลวงรัชกาลที่ 1 กลุ่มชนชั้นนำเขมรยังทยอยอพยพเข้ามาด้วยหลายระลอก หลังจากในหลวงรัชกาลที่ 1 ทรงขึ้นครองราชย์สยามได้เชิญพระบรมวงศานุวงศ์จำนวน 5 พระองค์มาจากกัมพูชา เนื่องจากเกิดปัญหาระหว่างสยามกับกัมพูชา หนึ่งในนั้นคือนักองค์เองมาพำนักณวังหน้าภายใต้การอุปถัมภ์ของอุปราช เมื่อชนชั้นเจ้านายเขมรอพยพย้ายมาพำนักที่กรุงเทพเหล่าบริวารขุนนางและครอบครัวไพร่พลตลอดจนผู้ติดตามมากมายพลัดถิ่นมาด้วยเช่นกัน กลุ่มชาวเขมรเหล่านี้ได้รับพระราชทานที่ดินให้อยู่แถบบ้านโรงไหมและบางลำพูบน ซึ่งอยู่นอกเขตศูนย์กลางเมือง โดยขุนนางนั้นถูกจัดให้อาศัยบริเวณทิศเหนือของวังหน้า ส่วนไพร่พลอาศัยนอกป้อมปราการตรงข้ามฝั่งคูเมือง ซึ่งก็คือบางลำพูบน ถือได้ว่าชาวเขมรในอดีต อพยพถูกกวาดต้อนเข้ามาสยาม วันเวลาผ่านไปชาวเขมรก็ใช้ชีวิตปกติ เช่นประชากรสยาม การผสมกลมกลืนไม่ใช่เรื่องยาก เพราะชาวเขมรส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนานิกายเถรวาท ช่วงเข้าพรรษาจะมีประเพณีการทรง ซึ่งเป็นประเพณีการถือศีล นำอาหารไปทำบุญที่วัด 8 วัน หรือ 15 วัน นอกจากนั้นยังมีความเชื่อเรื่องผีบรรพบุรุษ เขมรบางส่วนก็นับถือคริสตศาสนาที่ฝรั่งเศสนำไปเผยแพร่ มีพิธีสู่ขวัญ ขวัญนาค โกนจุก ยกเสาเอก ขึ้นบ้านใหม่ พิธีมอมวด เป็นพิธีที่ทำเพื่อหาสาเหตุการเจ็บป่วย โดยผู้เข้าทรงจะเชิญวิญญาณมาเข้าสู่ร่าง และจะมีผู้คอยซักถามว่าเหตุใดถึงได้เจ็บป่วย นอกจากนั้นชาวเขมรยังเชื่อเรื่องโชคลาง ของขลัง ฤกษ์ยาม เครื่องรางของขลังบางอย่าง สามารถป้องกันภัยและรักษาโรคได้ ขอแถมเป็นข้อมูล ชุมชนชาวเขมรที่สามเสนครับ ในช่วงรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่ 1 กองทัพสยามกวาดต้อนผู้คนจากดินแดนเขมรมาประมาณ 550 คน เป็นกลุ่มชาวเขมรนับถือศาสนาคริสต์ โดยโปรดให้ชาวเขมรคริสต์เหล่านี้ไปอยู่รวมกับชาวโปรตุเกสที่นับถือคริสต์ที่อพยพมาจากอยุธยาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาแตก ณ พื้นที่ทุ่งสำเสน ชายขอบพระนคร มีเรื่องเล่าว่าชาวเขมรได้นำรูปสลักพระแม่มารี หรือพระแม่ขนมจีน หรือพระแม่ตุ้งติ้งมาด้วย ภายหลังมีการอัญเชิญรูปสลักนี้กลับกัมพูชา แต่ก็เกิดเหตุอัศจรรย์ทำให้ไปต่อไม่ได้ จึงนำกลับมาประดิษฐาน ณ วัดคอนเซปชันตามเดิม โดยเหตุที่มีชาวเขมรเข้ามาตั้งถิ่นฐานภายในชุมชนสามเสน จึงทำให้วัดคอนเซปชันมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า วัดเขมร วัดคอนเซปชันแห่งพระแม่เจ้า เป็นโบสถ์คริสต์นิกายโรมันคาทอลิกในประเทศไทย ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ในซอยสามเสน 11 ถนนสามเสน แขวงวชิรพยาบาล เขตดุสิต กทม มีข้อมูลเรื่องชาวเขมรตั้งถิ่นฐานในสยามหลากหลายสำนัก แยกย้ายกันไปหลายพื้นที่ของสยามที่แสนจะกว้างใหญ่ไพศาลอุดมสมบูรณ์ ที่จังหวัดราชบุรี กรมศิลปากรไปสำรวจมา พบว่ามีเขมรสองกลุ่ม คือกลุ่มเขมรลาวเดิม ถูกกวาดต้อนมาจากทางเหนือ กลุ่มนี้ที่ตั้งบ้านเรือนในอำเภอเมือง อำเภอปากท่อ อำเภอวัดเพลง อำเภอบางแพ เขมรลาวเดิมมีภาษาพูดสำเนียงคล้ายภาษาอีสาน ศัพท์สำนวนบางคำคล้ายกับภาษาไทยเหนือและอีสาน เช่น คำว่าพูดเท่ากับว่าว ปวดฟันเท่ากับปวดแข้ว ไม่กลัวเท่ากับบ่อย่าน เป็นต้น กลุ่มเขมรจากเมืองบารายและโพธิสัตว์ โดยถูกกวาดต้อนครัวมาแต่ครั้งกรุงธนบุรี ในคราวที่เจ้าพระยาจักรีและเจ้าพระยาสุรสีไปตีเขมร และกวาดต้อนครัวเขมรประมาณหมื่นเศษเข้ามายังกรุงธนบุรี และโปรดให้ไปตั้งบ้านเรือนที่เมืองราชบุรี เพื่อเป็นกำลังในการสู้รบกับพม่า ชาวเขมรรุ่นปู่ย่าตายายล้วนพูดภาษาเขมร เคยเป็นกองเลี้ยงช้างไว้ทำสงคราม และเลี้ยงช้างให้หลวง กลุ่มนี้ตั้งบ้านเรือนอยู่สองฝั่งแม่น้ำแม่กลองด้านทิศตะวันออกคืออำเภอเมือง อำเภอโพธาราม คนคือทรัพยากรครับ บรรพบุรุษสยามมีวิสัยทัศน์ กล้าคิดกล้าลงมือทำ ช่วงสร้างบ้านสร้างเมือง ก็ไปกวาดต้อนผู้คนเข้ามาหลายกลุ่ม เหนือใต้ออกตก จัดพื้นที่ให้เฉพาะกลุ่ม เพื่อทำมาหากิน วันเวลาผ่านไปก็ผสมกลมกลืนกันไป ประเทศไทยแทบไม่มีปัญหาเรื่องชาติพันธุ์ ในที่สุดกลายเป็นรัฐชาติ ประเทศอื่นๆในโลกก็ผสมกลมกลืนกันได้ ผู้นำที่พยายามสร้างความสำคัญให้ตัวเอง สร้างลัทธิชาตินิยมสุดโต่ง เพื่อผลประโยชน์ตัวเอง เพราะมีปมด้อย คนพวกนี้น่ากลัวที่สุด
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ